Suzuki Swift นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้ ลูกค้านำมาให้ตรวจเช็คแอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คเลขไมล์ก่อนนะครับ รถวิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ อันนี้รถเคยเติมน้ำยาแอร์มาแล้วนะครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้ แอร์สู้แดดไม่ได้แล้วนะครับผมเป็นที่อะไรนะ มาตรวจสอบกัน ก็เบื้องต้นนะครับ พัดลมยังหมุนทำงานอยู่นะครับ คอมเพรสเซอร์ยังหมุนอยู่นะ คอมเพรสเซอร์ยังหมุนทำงานนะครับ run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Low pressure สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ เกือบเกือบสี่สิบนะครับ ประมาณ สามสิบเก้า พี เอส ไอ High pressure อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบครับ อ่าก็ตามนั้นครับ คือน้ำยาแอร์ขาดนะครับ มีการรั่วแน่นอนนะครับ ตรวจสอบจุดอ่อน นะครับ ยังแห้งอยู่นะครับ ก็คือตรงบริเวณวาล์วนะครับ ไม่เกิดไอน้ำมันนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ ตู้แอร์จะรั่วนะครับผม ที่เห็นเป็นคราบนั่นจะเกิดจาก อ่าไอน้ำนะครับผม ไอน้ำของแอร์นะครับ นี่ผมต้องได้รื้อตู้เช็คนะครับ แผงหน้ามีการล้างมาแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าตู้รั่วนะครับ การเปลี่ยนตู้นั้นทางร้านเราเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ทำการถอดแผงนะครับ อ่า ถอดแผงออกมาให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับผมทำงานให้เห็นกันเลยนะครับ ก็จะ ชัดเจนนะครับว่า เสื่อมสภาพนะครับ ก็จะเห็นเป็นขุยเลยนะครับ น้ำมันคอมเริ่มแห้งละ นะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ อ่า คราบดำๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะไงอันนี้ลูกค้าให้ทำการ อ่า ล้างคอมแอร์ด้วยเลยนะครับ ร้อนจน O-ring นี่เริ่มยุบละ ตัวนี้เป็น O-ring แบบสองชั้นนะครับ ร้อนจน O-ring ชั้นแรกนี่เริ่มยุบละ แต่ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไดเออร์นะครับ ตามคาด อายุการใช้งานอยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับผม แต่มันจะหมดสภาพตอนไหนอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ ถ้ามันหมดสภาพหรือว่ามันแตก อันนี้ก็เรียกว่า งานเข้านะครับผม เพราะว่าถ้ามันแตกมันจะไปอุดตันนะครับ มันแตกปุ๊บมันจะเข้ามาอยู่ในนี้เลย ล้างไม่ได้อีกนะครับ ยกแผงใหม่ งานใครที่ใช้รถขึ้นหลักแสนแล้วก็ เพื่อความไม่ประมาทนะครับ ก็เปลี่ยนมันซะนะครับผม นี่ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการถอดคอนโซลนะครับ เพื่อเอาตู้แอร์ออกมาตรวจเช็คนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ต้องแจ้งลูกค้านะครับว่าน็อตนะครับ ซ้ายขวานะครับ โอกาสที่จะเกิดริ้วรอยจะเกิดการ ลอกถลอกของสี โอกาสตรงนี้มีค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ทำการแจ้งลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าโอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นจุดที่ มีโอกาสเกิดนะครับผม แจ้งเรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็น็อตหายไปหนึ่งตัวนะครับ ไม่มีไม่มีมา ไม่รู้หายไปไหน มันจะเป็นน็อตพลาสติกนะครับผม ฝั่งนี้มีนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว เอามาใส่ให้นะครับ แค่นี้แหละ ตอนนี้เราก็ทำการถอด ชุด คันเกียร์ออกแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆทยอยถอดนะครับ อันนี้ลูกค้า ให้ อ่าถ่ายคลิปถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ เพราะว่า จะได้เห็นว่าเออรถเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับอ่าจัดไปครับก็อันนี้ก็ตรง เรียกว่าความต้องการตรงกันนะครับ เพราะว่าไงช่างเจก็ต้อง ถ่ายคลิปต่างๆส่งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เพื่อความสบายใจแล้วก็ช่วงนี้เนาะโควิดก็ไม่สะดวกที่จะให้ลูกค้า อ่าอยู่รอนะครับ ก็ตามสถานการณ์เนาะแต่มั่นใจได้ว่าอันนี้เรา ทำงานแบบมืออาชีพแน่นอนนะครับ จะ ไม่มีน็อตเหลือแน่นอนนะครับ ครบทุกตัวนะครับ แล้วก็ งานประกอบไม่มีเสียงดังออดแอดออดแอดแน่นอนนะครับผม ในส่วนนี้มีการถอดมาแล้วนะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับ จะเห็นร่องรอยอยู่ นะครับ มีร่องรอยอยู่ คิดว่าน่าจะ อถอดหน้ากากนะครับ ถอดพวกวิทยุนะครับ มันเลยมีร่องรอยการถอด ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ อ่านี่ก็น็อตหายนะครับสองตัวนะครับ ซ้ายกับขวานะครับนี่ซ้ายนะ อันนี้ขวา เป็นน็อตยึดตัวคอนโซลนะครับ เข้ากับตัวคานเหล็ก แล้วก็ใช้ cable tie รัดมาแทนนะครับผม อ่านี่เราก็ทำการยกฝาปลดสายไฟอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือทำการ ยกคานออกยกเปลือกตู้ cooling unit ออกนะครับ ก็จะเห็นตู้ด้านในแล้วนะครับ นี่ลูกค้าก็มาดูแล้วนะครับ ว่าโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ รุ่นนี้เรารื้อค่อนข้างชำนาญนะครับ รับรองนะครับน็อตครบทุกตัวนะครับ ความเย็นต้องได้ค่ามาตรฐานแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้เราก็เอาตัว cooling unit นะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ออกมาทั้งชุดเลยนะครับ จะมีข้าวพงข้าวโพดนะ เดี๋ยวจะทำการนะครับ เอาตู้แอร์ออกมานะครับ มาตรวจสอบเบื้องต้นว่า มีการรั่วไหมนะครับ แต่คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรั่วนะครับ แต่ว่า จะเจอไหมอย่างไรนี่นะครับ ต้อง ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าสวิฟนั้นเวลารั่วนั้นเช็คค่อนข้าง ลำบากนะครับผม อ่านี่เราก็ทำการนะครับ เปิดฝาแล้วนะครับผมก็จะเห็นตู้แอร์นะครับ พร้อมกับเมือกนะครับ และร่องรอยการล้างตู้แอร์นะครับ ที่ตกค้างอยู่ กับน็อตหนึ่งตัวนะครับผม อันนี้ไม่รู้น็อตอะไรนะครับผม คนละเบอร์กันนะครับผม ไม่ว่าน็อตไม่ใช่น็อตช่างเจนะ เห็นไหมครับตกค้าง เดี๋ยวไปเช็คตู้กันนะครับ ว่ารั่วไหม แต่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับผมรั่วไม่รั่วนะครับ สภาพนี้เปลี่ยนก่อนเลยนะครับผม อันนี้อัดรั่วยังไม่เท่าไหร่เลยนะครับผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปุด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 นะครับอ่า โอ้อันนี้เป็นเคสแรกเลยนะที่เจอสวิฟรั่วแบบนี้นะครับ ปกติมันจะรั่วแบบเช็คยากมากนะครับอันนี้อัดลมไปนิดเดียวนะครับผมออกเลยนะครับ เพราะว่าน้ำยานะครับมันตกค้างตามที่เห็นนั่นแหละนะครับ กำลังกำลังจะถอดนะครับชุด blower นะครับ น็อตไม่มีมาหนึ่งตัวนะครับผม น็อตไม่มีมานะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่าไอ้น็อตนี้นะครับผม มันหัวเดียวกันเนี่ย นะครับผมน่าจะเป็นของ blower นะครับ อ่าน่าจะเป็นของ blower นะครับ น่าจะ หลุดเข้าไปตอนล้างตู้ครับเพราะว่าดูจากสภาพสีเนาะ สภาพสีคนละสีกัน อ่านี่เราก็ไปจัดการมาแล้วนะครับตู้แอร์นะครับตู้วาริโอนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นแบรนด์ของวาริโอนะครับเพราะว่า ถ้าใช้ของซูซูกินะครับลูกค้าเกรงว่าประมาณ สักสี่หมื่นห้าหมื่นโลมันจะรั่วหรือเปล่านะครับเพราะว่าประจำเขาเลยนะครับ ของสวิฟนั้น ถ้าเราราวสี่หมื่นห้าหมื่นโลเนี่ย มันเริ่มรั่วแล้วนะครับ ลูกค้าก็หาข้อมูลมาประมาณหนึ่งแล้วด้วยนะครับเวลาคุยกันก็เลย ค่อนข้างจะคุยแล้วเข้าใจกันนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตู้นำเข้านะครับ ที่จะเห็นช่างเจใส่บ่อยนะครับตัวตู้นำเข้าอ่าแต่ทีนี้ตู้นำเข้ามันก็มีข้อด้อยของมันอยู่นะครับก็อธิบายลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าคิดว่าเอาที่มันมีแบรนด์นะครับแล้วก็ การทำความเย็นอะไรต่างๆน่าจะเหมาะสมนะครับก็ ตกลงปรงใจเลือกค่ายวาริโอนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับตู้วาริโอนะครับ แทนตู้เดิมนะครับผมที่มันรั่วนะครับ ตู้วาลเดอร์นะครับจัดการใหม่หมดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ประกอบนะครับผม Expansion Valve เข้าที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตู้ของวาริโอวาลของเดนโซนะครับไปเบิกจากศูนย์เดนโซมาเลยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะเขียนนะครับการรับประกันนะครับสองปีนะครับตู้แอร์รับประกันสองปี ขอเวลาประกอบตู้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เราก็ ล้างแผงภายในเสร็จแล้วนะครับก็มาล้างแผงภายนอกนะครับ ล้างให้ พวกตะกังขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับรถเคยผ่านการล้างแผงมาแล้วนะครับพอรถล้างตู้เนาะ มีน้ำยาตกค้างบ้างนะครับอันนี้ก็ชี้ให้ลูกค้าเห็นละ ก็ทำการล้างครับต้องล้างพวกนี้ออกให้หมดก่อน ล้างแผงก่อนนะครับผม อันนี้เราก็ทำการล้างแผงคอนเดนเซอร์เสร็จแล้วนะครับผมมันก็ได้เท่านี้แหละนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็จะ รอแผงแห้งนะครับแล้วก็จะทำการประกอบนะครับต่อไปก็จะไป ถอดคอมเพรสเซอร์นะครับออกมา ล้างนะครับลูกค้าล้างภายในคอมเพรสเซอร์ด้วยเอาน้ำมันเก่าทิ้งให้หมดนะครับให้เป็นน้ำมันใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังจะทำการปลดคอมเพรสเซอร์นะครับ ก้มไปมอง งานไม่ค่อยโอเลยนะอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อน ซูมเข้าไปก่อนนะครับจะชัดไหมเนี่ย อ่ะนะครับหน้าคลัตช์ มีรอยไหม้แล้ว ลูกยางนะครับไปแล้วเนี่ยนะครับขยับดึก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 เนี่ยนะครับ เห็นไหม ลูกยางแข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาดูก็รู้นะครับ งามไส้อีกแล้วนะครับผม ตัวปลั๊กนะครับนี่อยู่ใกล้ header นะครับร้อนจนกรอบนะครับ จับปุ๊บแตกปั๊บเลยนะครับ อ่าเงี่ยงหายไปแล้วนะครับเนี่ย บิดปุ๊บแตกเลยนะครับอ่ะ กรอบหมดแล้วนะครับ ใกล้ header มากนะครับซูซูกิ ดีไซน์มาแต่ละคันนะครับ อ่านี่ก็นำคอมของ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง ออกมาแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับชุดหน้าคลัตช์ งอกแงกงอกแงกแล้วนะครับ เสื่อมแล้วนะครับ มีรอยสลิปนะครับไหม้ไปละ ไหม้หมดแล้วนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเทน้ำมันออกให้หมดนะครับแล้วก็ ล้างด้วย หนึ่งสี่หนึ่ง บี นะครับ อันนี้ก็ทำการปั่นล้างนะครับเอาน้ำมันคอมนะครับ ออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่านางในเริ่มแห้งนะครับ อ่า นั่งนั่งขูดเอาตะกงตะกางออกให้แล้วนะครับ มานะนี่เห็นไหม เยิ้มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนนะครับเริ่มไปแล้วนะครับมันร้อนแล้วนะครับผม หน้าคลัตช์มันลื่นนะครับ หน้าคลัตช์มีการลื่นนะครับลูกปืนเริ่มแล้ว ก็อยู่ที่ ดุลพินิจลูกค้าแล้วนะ ว่าจะ ยกชุดคลัตช์นะครับหรือว่าใช้ไปก่อน อ่าเพราะว่าตอนมามันทำงานนะครับ อ่าให้ดูก่อน เห็นไหมนะครับจับไม่เรียบนะครับ จับไม่สม่ำเสมอ ก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจลูกค้าอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็มาดูนะครับหลังจากเปิดตัวมูเล่ออกมาแล้วนะครับนี่เห็นก่อนเลยนะครับ แดงนะครับจะไหม้แล้วนะครับนี่ร้อนไหมนี่นะครับ เรซินที่เคลือบไว้แตกหมดนะครับผม อ่าใช้ไปแล้วน้ำเข้านี่ก็คือ ควันกระจายนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งชุดคลัตช์เรียบร้อยนะครับ อ่าตรงรุ่นเป๊ะนะครับ อ่าคราวนี้ก็เดี๋ยวจะรีบทำการ ประกอบนะครับเพราะว่าเกินเวลาที่ ต้องทำงานมาพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องไปหาชุดคลัตช์ก่อนนะครับอ่าอันนี้ได้มาแล้วก็ประกอบแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะมาใส่น้ำมัน ยู วี นะครับไว้สำหรับเช็ครั่วนะครับในกรณีเกิดการรั่วซึมนะครับไม่ว่าจะ ตัวอะไหล่ที่ช่างเจเปลี่ยนหรือว่างานประกอบนะครับมันจะตรวจเช็คได้ง่ายนะครับ นี่จะใส่เข้าไปในคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วให้มันวนไปทั้งระบบนะครับพร้อมกับน้ำมันคอมเพรสเซอร์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าช่างเจ Suzuki Swift ใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับเติมน้ำมันเท่าไหร่อันนี้ต้องขอบอกไว้เลยว่าไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับ มันเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ขนาดท่านซื้อรถกัน อ่าห้าหกแสนนะครับ ไปถามศูนย์ศูนย์ยังไม่บอกเลยนะ ว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ของ Suzuki Swift ใช้เท่าไหร่นะครับผมน้ำยาแอร์ใช้เท่าไหร่เขาไม่ได้บอกนะครับ อันนี้เป็นความลับเลยนะครับผม เพราะว่า Suzuki Swift นั้นเซตผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ อ่าหลายคนเสียเงิน อันนี้ช่างเจก็เห็นใจนะที่เสียเงินซ่อมกันแล้วก็ซ่อมกันไม่จบไม่สิ้นนะครับแอร์ไม่ฉ่ำบ้างคอมไม่ตัดบ้างนี้เห็นใจจริงๆนะครับแต่ว่าเรื่องข้อมูลนะครับ มันเป็นข้อมูลเฉพาะนะครับอันนี้ต้องเห็นใจช่างนะครับงานช่างเป็นงานซ่อมนะครับ เป็นงานซ่อมนะครับไม่ใช่งานขายนะครับ ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับว่ามันมีเทคนิคเชิงลึกนะครับผมถ้าบอกหมดเลยผมก็ตกงานนะครับผมพูดกันตรงๆเนี่ยแหละนะอ่า อันนี้ก็ติดตั้งคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับแต่ว่ามีเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ไอ้ขั้วปลั๊กนะครับ ขั้วปลั๊กที่มากับชุดคลัตช์นั้น หลวมนะครับผมก็เลยต้องตัดต่อนะครับเอาขั้วปลั๊กของ Toyota อ่า Vios นะครับมามาใช้นะครับผม ก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่สวยตรงที่ มีการตัดต่อสายไฟนะครับ เพราะว่าจะเอาขั้วปลั๊กเดิมมาใช้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับขั้วปลั๊กเดิมมัน เงี่ยงมันไปแล้วนะครับผมก็เลยต้องไปเอาปลั๊กของ Toyota มาใช้นะครับก็ปลั๊กเดียวกันนั่นแหละแต่ต่างกันที่ตีที่สีนะครับผม อันนี้จะเป็น ไดเออร์นะครับของทางเดนโซ่นะครับนี่ จะมีความหนาและใหญ่กว่าของทาง ติดแผงของซูซูกิมานะครับ นี้ล้างให้เรียบร้อยนะครับขาวจั๊วะมองทะลุไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำการประกอบครับไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้เราก็มาไล่เคลียร์นะครับผมภายในนะครับก็ทยอยประกอบนะครับแล้วก็ทำการ เช็ดขี้ฝุ่นนะครับเป่าขี้ฝุ่นเช็ดขี้ฝุ่นเพราะว่าในนี้มันไม่สามารถล้างน้ำได้นะครับ ไม่สามารถเอาน้ำมาล้างทำความสะอาด นะครับเพราะว่าเกิดน้ำค้างในเซ็นเซอร์ในกล่อง ต่างๆนะครับก็ จะเรียบร้อยเลยนะครับผมงานจะเข้านะครับผม นั้นในนี้จะใช้การ เป่านะครับผมเอาลมเป่าเอาผ้าเช็ดนะครับแล้วก็ ใช้อ่าสเปรย์โฟมล้างบ้างอะไรบ้างในบางบางจุดบางส่วนนะครับที่มันมีอ่า กลิ่นอับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ไม่มีอะไรมากแล้วครับ นี่ก็ประกอบคอนโซลเสร็จแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดนะครับ พวกคราบลายนิ้วมือสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยว ทดสอบระบบแอร์นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปเติมน้ำยาแอร์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ vacuum ระบบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาชั่งน้ำหนักเติมน้ำยาแอร์กันนะครับผม Suzuki Swift จะไม่มีตาแมวนะครับผม ต้องชั่งน้ำหนักเติมนะครับ แล้วเราก็ต้องอ่านเกจด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวขอเวลาเติมน้ำยาแอร์สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็เติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ run ระบบมา สักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ให้ดูกันก่อนว่าจุดอ่อนของ Swift นะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่เลย ยิง header นะครับ สูบ อันนี้เรียกสูบหนึ่งเนาะใกล้ที่เติมน้ำน้ำมันเครื่องนะครับ สูบหนึ่งร้อยเจ็ดอ่าร้อน ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนู่นนะครับผม มาดูตูดคอมแอร์นะครับ บริเวณท่อ ของตัวน้ำยาแอร์ออกกับตูดคอมแอร์นะครับ แปดสิบนะครับตีว่าแปดสิบแล้วกันเลขกลมๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ส่วนท่อนะครับ เฉลี่ย เก้าสิบนะครับผม ทำไมร้อนกว่าตูดคอมเพราะว่ามันรับความร้อนจาก header ด้วยนะครับ รับความร้อนจากการระบายความร้อนของตัว น้ำยาแอร์นะครับเพราะว่าขาออกนะครับที่เป็นเป็นท่อตัวนี้ของระบบแอร์นั้นจะร้อนนะครับเป็นท่อร้อน แล้วเจอ header ถ่ายความร้อนมาให้อีกก็ร้อนโคตรๆเลยทีนี้ เห็นไหมครับทำไม Suzuki Swift ถึง แอร์เย็นช้านะครับเย็นนะไม่ใช่ไม่เย็นเย็นแต่เย็นช้านะครับเพราะว่าเหตุผลข้างต้นก็ตรงนี้นะครับช่างเจถึงแนะนำให้พยายามล้างแผงคอนเดนเซอร์กันบ่อยๆนะครับเพราะว่าแผงคอนเดนเซอร์เป็นอะไหล่เดียวนะครับที่มันใช้ระบายความร้อนให้ระบบแอร์นะครับ มันรับความร้อนมาทั้ง ของตัวแอร์ด้วยนะครับของ header ด้วยนะครับถ้าเกิดแผงเราตันเนี่ย หรือแผงมีปัญหาเนี่ย มันจะส่งผลให้ค่าแรงดันสูงนะครับและแอร์เย็นช้าแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ มาดูค่าการทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับ low pressure นะครับอยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับตรงเป๊ะๆนะครับ สามสิบ พี เอส ไอ High pressure นั้นค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ควรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ พัดลมทำงาน speed หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็มีความเสื่อมสภาพนะครับ เพราะว่าแผงงอนะครับ แผงงอแล้วก็ตัว คอมเพรสเซอร์นะครับ มีอาการ คอยแม่เหล็กนะครับ ของหน้าคลัตช์แตก นั่นหมายความว่าคอมเพรสเซอร์นั้นต้องร้อนมากนะครับ ตัวคอยแม่เหล็กมันถึงแตกได้นะครับ ถามว่าเย็นไหมเย็นนะครับ แต่อาจจะ ใช้ สุดระบบไม่ได้นะครับ ใช้สุดระบบก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรมากนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ไอเย็นมาแล้วนะครับ อันนี้ช่างเจน run ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างนะครับ มันก็จะเห็นข้อบกพร่องของระบบนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้นะ ใช้งานได้แต่ว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ ลมส่งตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง องศานะครับ อุณหภูมิภายนอกที่ผมยืนอยู่ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด เย็นไหมถามว่าเย็นไหมตอบว่าเย็นนะครับผม เย็นแน่นอน อ่า แต่ความสัมพันธ์ในการทำความเย็นมันไม่สัมพันธ์กันมันช้านะครับผม อุณหภูมิที่รถเซ็นเซอร์รถจับได้ก็คือ ยี่สิบเก้า องศา นะครับ ภายนอกนะครับ ภายนอกในร่มอยู่ที่ ยี่สิบเก้า อุณหภูมิของอ่าเซ็นเซอร์ช่างเจจับได้ สามสิบเอ็ดจุดหก นะครับ รถวิ่งมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะครับ อ่า run ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าทำงานได้นะครับ run ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ก็คือ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด องศานะครับ เจ็ดองศา นี่ยังหน้ามุ่ยอยู่เลยนะครับผม เพราะว่า ความชื้นสัมพันธ์ยังไม่ได้นะครับผม ขออนุญาตเบาพัดลมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้ก็คอมเพรสเซอร์นั้น กับแผงคอนเดนเซอร์นั้นก็เหนื่อยล้านะครับ เพราะว่า ทำงานหนักนะครับทำงานหนักมาแล้ว เพราะว่า เกิดความบอบช้ำนะครับ ดังนั้นล้างแผงแอร์บ่อยๆนะครับ ล้างแผงแอร์บ่อยๆ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวคอมเพรสเซอร์ได้นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็รับประกันนะครับ ตู้แอร์นะครับ รับประกันตู้แอร์สองปีนะครับ รับประกันงานประกอบหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ชุดคลัตช์หกเดือนนะครับผม มีปัญหาเคลมทันทีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม อ่า โอเคครับ ฝากร้านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะต้องไป ต่องานลูกค้านะครับ ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนัดไว้นะครับผม โอเคครับ ร้าน พี เจ แอร์รถยนต์นะครับผม อยู่จังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณครับ นี่เราก็เอารถไปทดสอบวิ่งมานะครับ ก็เปิดใช้ที่ ยี่สิบสาม องศานะครับ พัดลมสามขีดนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับผม ก็เซ็นเซอร์นะครับต่างๆ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ยิ้มแฉ่งนะครับผม เพราะนี้ ค่าความชื้นสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มันก็เลยยิ้มแฉ่งนะครับผม อุณหภูมิที่ผมนั่งอยู่ก็คือ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมถึง ความสามารถ เรียกว่าไงสูงสุดต่ำสุดนะครับ การทำความเย็นต่ำสุดนั้น อาจจะไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับ สมมุติว่าอย่างอันเนี้ยอะ ทำได้ที่ หก องศานะครับ มันทำได้ที่ หก องศา แต่ว่า เวลา run test ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่ามันมาได้แค่ เจ็ดจุดหนึ่ง องศานะครับ คอมไม่สามารถที่อัดไอเข้าแผงเพื่อให้ระบายได้สมบูรณ์นะครับ ก็จะเห็นว่าด้าน High Pressure นั้นจะมีความ สูงกว่าปกติไป สิบ พี เอส ไอ นะครับ ถามว่าใช้งานได้ใช้งานได้ดีปกติแหละนะครับผม แต่ถามว่าการอ่านค่าของผมนะครับ มันก็จะบอกได้เลยว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วนะครับผม มันก็ เสื่อมสภาพกันไปนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็ใช้งานได้ ยังไงก็ฝากกันด้วยครับผม ขอบคุณครับ